สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องบุญนำโชคทุกท่านทุกคนค่ะ เอาคลิปนี้ก็มาพบมาพ้อกับเซียนส่องอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้นะคะ สิ้นสุดการรอคอยแล้ว บอกได้เลยว่าที่เด็ดห้ามพลาดนะคะ หยุดห้ามเลื่อนผ่านว่าสั่นเออ ที่ดีที่เด็ดแห้งคุณพ่อคุณแม่ หลังจากที่เซียนส่องนะคะ ได้เกินได้ถาม เอฟ ซี ไปเนาะในส่วนแนวทางเลขล็อกวงในว่าสั่นเขาติดต่อกันมาสองงวดติดแล้วคุณพ่อคุณแม่ บอกบนเป็นบนบอกล่างเป็นล่าง ล่าสุดแตกแปดเก้าสี่กับห้าสี่เต็มเต็มว่าสั่นเด้บาทที่นี่งวดใหม่ได้มาแล้วนะคะเซียนส่องพร้อมที่จะเอามานำเสนอคุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งได้พิจารณากันแล้ว แต่ว่าก่อนอื่นไผเขามานะคะ ก่อนอื่นเลยอันดับแรกนะคะ ฝากกดไลค์ก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันก่อนค่ะ กดไลค์กดแชร์แล้วผู้ใดยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งฝากกดไว้นำนะคะ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปดีๆแนวทางเด็ดๆเนาะที่ทางช่องได้นำมาฝากในทุกๆมือค่ะอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันดีกว่าว่าล็อกวงในในคลิปนี้เป็นยังไงนะคะ แล้วงวดนี้เพิ่นปล่อยสามตัวตรงๆตัวใดไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะก็มาเจอกับเซียนส่องเป็นคลิปที่สองแล้วค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะมือนี้นะคะเซียนส่องถ่ายคลิปอยู่นะคะ เป็นวันอังคารค่ะ วันอังคารที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด ค่ะ บอกเลยว่าจอจันเขามาเรื่อยๆนะคะ เหลือเวลาอยู่อีกแค่ ห้า วันเท่านั้นนะคะ จะหอดจะถึงอีกแล้วสำหรับรัฐบาลไทยเฮาเนาะคลิปนี้นะคะเซียนส่องกับมีที่เด็ดมาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่อีกเช่นเดียวกันค่ะ เป็นเลขล็อกวสันคุณพ่อคุณแม่ เลขล็อกบนเลขล็อกล่างวสันงวดเมื่อกี้เขาทั้งบนทั้งล่างสามตัวตรงสองตัวตรงล่างวสันคือสิแม่นโพดแม่นโพดแท้สันดีงวดนี้สิเป็นจังใดกับบ่รู้คือกันนะคะเพราะว่าเลขมันยังบ่ออกนะคะ แต่ว่าเซียนส่องเบิงตัวเลขแนวทางแล้ว รู้สึกว่าน่าสนใจนะคะ ตัวเลขไม่เยอะนะคะ บนสองหางล่างสองหาง ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่เบิ่งแล้วชื่นชอบสมมุติเนาะติดไว้ก็บ่เสียใจนะคะ มันเลขไม่เยอะเนาะออกมาสิออกตรงหรือออกโตดหรือสองตัวท้ายหรือว่าเลขล่างก็ยังได้โชคได้หมานนะคะ เพราะฉะนั้นเซียนส่องได้แนวทางงวดนี้มาแล้วนะคะ งวดใหม่เนี่ยก็เลยอยากเอามาแบ่งปันเอามาให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งได้พิจารณาแต่ว่าก่อนที่สิเบิ่งตัวเลขเนาะกะต้องบอกก่อนว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เดี๋ยวเกิดว่าต้องมีคอมเมนต์ละเซียนส่องว่านะเพราะว่าเคยลงไปคลิปนึงนะคะสำหรับคลิปที่ว่า ชุดสามตัวตรงๆเนาะเออเซียนส่องไปเห็นคอมเมนต์นะคะบังเอิญว่าคลิปนั้นนะคะกะมีคนเบิงหลายนะคะมีคนเห็นหลายอาจจะเป็นคนที่บ่ได้ติดตามหนูแต่ที่แรกนะคะแล้วก็อาจจะฟังคลิปบ่จบบ่เออคือจังใดก็บ่แน่ใจคือกันเพิ่นกะอ่าคอมเมนต์เนาะวิพากษ์วิจารณ์กันแน่ว่าโอ้ยไผก็เว้าได้ดอกย้อนหลังหนนาไผก็ถึกนะคะงวดสิมานี่มันสิเป็นจังใดล่ะเออสิแม่นสิแม่นบ่ล่ะว่าซั่นถ้าฮู้ปานนั้นนะคะเป็นหยังคือยังมาเฮ็ดงานอยู่ว่าซั่น เว้าอีกก็ถืกอีกค่ะคุณพ่อคุณแม่หนูบ่รู้อีหลีนะคะว่าเลขมันสิถืกว่าเลขมันสิเข้าบ่นะคะแต่ว่าหน้าที่ของหนูคือเป็นสื่อกลางเนาะในการนำเสนอแนวทางไปเห็นแนวทางนะคะที่ดีที่เด็ดอยู่ไสเพิ่นว่าแม่นเลขตัวนี้ว่าดีนะคะสำนักนี้เด็ดนะคะหนูต้องเอามานำเสนอนะคะต้องเอามาให้ เอฟ ซี แฟนช่องได้เบิ่งได้เห็นนะคะบ่แม่นว่าเบิ่งแล้วเก็บไว้ผู้เดียวนะคะงานของหนูมันบ่แม่นแบบนั้นนะคะบ่แม่นว่ามาเก็งเลขซื้อเองนะคะหนูมีหน้าที่นะคะหาแนวทางแล้วก็เอาแนวทางมานำเสนอมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ที่ชื่นชอบนะคะที่เพิ่นมักเบิ่งแนวทางเขามาเอาเขามาหากับหนูนะคะแต่เลขเนี่ยมันสิถืกบ่เข้าบ่หนูบ่รู้คือกันเพราะว่า หนูบ่แม่นเทวดานางฟ้านะคะเพราะสิได้รู้อนาคตเนาะคุณพ่อคุณแม่บ่มีไผเก่งปานนั้นเออต้องขอออกโตแบบนี้ก่อนเพราะว่าไปเห็นหลายคอมเมนต์ก็เลยอธิบายเพิ่นฟังแน่นะคะหาเพิ่นเข้าใจผิดสั่นดอกเออเนาะเอาเว้าถึงแนวทางนี้นะคะมันเป็นจังใดล่ะเซียนซองว่าสั่นหนูไปเห็นมาบอกว่าเป็นเลขล็อกบนเลขล็อกล่างว่าสั่นคุณพ่อคุณแม่นี่ ไปเห็นมาแบบนี้นะคะเข้ามาสองงวดแล้วนะคะเริ่มตั้งแต่งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ สิบหกกุมภาเข้าทั้งสามตัวบนสองตัวล่างว่าสั่นล่าสุดนี่เออ หนึ่งมีนาคมว่าสั่น ฟันบนไปที่เลขเก้า แปดเก้าศูนย์ แปดเก้าสี่ว่าสั่นเลขออกแปดเก้าสี่บาที่นี่เลขล่างฟันหาว่าสั่นเด้ เลขจับคู่มาให้สองหางคือจังที่บอกห้าศูนย์กับห้าสี่เลขล่างออกห้าสี่หันเด้คุณบอกคุณแม่เบิ่งดูบาทที่นี่สิบ่เอามาให้กันเบิ่งได้จั่งใดขั้นแม่นปานนี้เออบ่แน่นะคะงวดที่จะถึงนี่เพิ่นอาจจะแม่นอีหลีเพิ่นอาจจะเป็นล็อกวงในอีหลีนะคะไผสิไปฮู้เนาะโตเลขบ่หลายหางลองพิจารณาเบิ่ง ได้งวดใหม่มาฝากแล้วค่ะ แน่ บอกได้เลยว่าโชว์ตัวเลขปุ๊บนะคะคุณพ่อคุณแม่ถือใจแน่นอนนะคะ ค่อนข้างที่จะไปในทิศทางเดียวกันที่เราได้มาหลายๆสำนักค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะลองดูนะคะสิจอบสิซ่องเบิ่งก่อนก็ได้หรือจะติดไว้จักเล็กจักน้อยนะคะเพื่อลุ้นว่าเออเพิ่นสิแม่นสิถืออีกบ่หือเพิ่นสิเป็นวงในอีหลีบ่ว่าซั่นเถาะมีสองหางบนสองหางล่างสองหางหนึ่งน่าสนใจมากๆก่อนอื่นขอเขียนตัวเลขก่อนลืมข่าวนะคะตื่นเต้นโพดนะคะก็เลยลืมเขียนสันตอกว่า ใครอยากจดจดตามได้เลยนะคะเช่นซองจะเขียนตัวเลขนะคะแล้วก็อ่านให้ฟังพร้อมนะคะเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ที่อยากจดตามนะคะหรือว่าแคปหน้าจอว่าเป็นก็ดีเนาะหรือว่าสายตาไม่ดีนะคะเขียนตามจดตามเส้นสองได้เลยค่ะ แนวทางนี้นะคะเซียนส่องจะตั้งชื่อว่าเลขล็อกวงในมาสั่นเออจากคนเป็นวงใดดอก <laughs> ตั้งห้อมันคือบอกจักสิตั้งว่าอย่างเลขล็อกก็ซื้อมันก็สิสั่นโพดสิดิเออเนาะ เลขล็อควงในว่าสั่นอืมจากวงใดดอกบลูคือกัน งวด สิบหก มีคอหกแปดค่ะ เบิ้งล็อกบนก่อนค่ะคุณพ่อคุณแม่ บนเด่นนะคะโตเด่นเม็ดเดียวนะคะลองพิจารณาเบิงบอกว่ารัฐบาลไทยงวดนี้ เด่นบนไปที่เลขแปดว่าสั่น จับสามโตมาสองหาง แปดแปดห้า แล้วก็แปดแปดหกค่ะ ส่วนเลขจับคู่บนนะคะสองหางคือกันนะคะแปดห้ากับแปดหกค่ะ อ่า สองหางหนึ่งเนาะเออน่าสนใจอยู่นะคะส่วนเลขล่างค่ะ ล่างงวดนี้นะคะยังคงเป็นตัวเดิมว่าสั่นคุณว่า ล่างเด่นไปที่เลขห้า จับคู่สองหางนะคะ มีห้าสองแล้วก็ห้าสามค่ะ มีทอนี่ละเออ เป็นจังไดน่าสนใจบอคุณพ่อคุณแม่ชื่นชอบบอคอมเมนต์มาบอกเซียนส่องนำแน่นะคะ ชื่นชอบคู่ใดหางใดนะคะตัวใดเป็นตะคือกะคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนนะความคิดเห็นซึ่งกันและกันเนาะนี่ อ่า บนเด่นแปด แปดแปดห้าแล้วก็แปดแปดหกเออจับคู่บนแปดห้าแปดหกประสันล่างเด่นห้าจับคู่มาสองหางห้าสองกับห้าสามค่ะ ลองเบิงนะคะเซียนส่องว่าน่าสนใจเนาะถ้าคุณพ่อคุณแม่นะคะคือจังที่บอกนะคะเบิงตัวเลขฟังตัวเลขแล้วรู้สึกว่ามันเป็นแต่คือนะคะกะติดไว้จักเล็กจักน้อยนะคะพ่อบ่เสียใจนะคะบ่แน่นะคะของเพิ่นอาจจะเป็นล็อกอีหลีก็ได้นะคะที่ผ่านมาอาจจะเข้าอีหลีนะคะแต่เว้ายอมรับว่าคลิปนี้นะคะเซียนส่องเพิ่งเปิดตัวงวดแรกนะคะเพราะว่าเพิ่งไปเห็นมาค่ะและก็รู้สึกว่าตัวเลขแนวทางนะคะมันน่าสนใจก็เลยอยากเอามาแบ่งปันนะคะให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งได้พิจารณาเนาะหากเกิดว่าเลขเพิ่นถือเลขเพิ่นแม่นอีหลีนะคะคุณพ่อคุณแม่จะได้โชคหมานนะคะจะได้มีแนวทางดีๆนะคะเอาไปตามเอาไปเบิ่งกันนั่นเองค่ะเนาะและก็เออสำหรับตัวเลขกาตามนี้นะคะแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์แน่นะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่เนาะ เอฟ ซี ที่สั่งครีมนะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะที่จัดสิบห้าชุดนะคะเมิดไปแล้วเด้อคุณพ่อคุณแม่โปรโมชั่นตอนนี้นะคะได้มาใหม่นะคะเซียนส่องเอา เซรั่มมาลองเบิงนะคะรู้สึกว่ามันดีนะคะเซรั่มที่คู่กับครีมเขานี่ละเออถ้าผู้ใดอยากเห็นผลไวนะคะลองเบิงค่ะแต่ว่าใน ช่วงนี้นะคะหนูอยากให้ เอฟ ซี เอาไปทดลองนะคะก็คือช่วงโปรโมชั่นนะคะขอสำหรับ ที่สั่งนะคะสำหรับคนที่สั่งเซตใหญ่ก็คือแปดกระปุกนะคะคุณพ่อคุณแม่แปดกระปุกนะคะ สองพัน บาทค่ะหนูจะแถมไปให้เลยมูลค่าของอันนี้นะคะเซรั่มตัวนี้ราคานะคะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะหนูจะแถมไปให้เลยแต่ถ้าเบิร์ดโปรนี่แล้วนะคะถ้าใครติดใจจะได้นะคะในราคาสามร้อยห้าสิบเด้อคุณพ่อคุณแม่คะเป็นเซรั่มที่จะเอาไปซอย เพิ่มประสิทธิภาพของครีมเนาะระหว่างครีมนี่ก็ใส่ดีอยู่แล้วนะคะเห็นผลอยู่แล้วแต่ถ้าใครอยากเห็นผลไวนะคะหรือว่า อยากเห็น ชัดเจนขึ้นนะคะเพราะว่าเซรั่มตัวนี้มันมีตัวซอยเพิ่มขึ้นมากก็คือเฮ็ดให้หน้าเต่งตึงว่าสั่นคุณพ่อคุณแม่เออลดริ้วรอยว่าสั่นเออเพราะว่าครีมของเฮาคือหน้าขาวกับลดรอยดำรอยแดงเนาะแล้วก็ฝ้ากระนะคะยังบ่ทันได้มีตัวที่สิซอยเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะเพิ่มความกระชับตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะคะเสริมเข้าไปอีกใครอยากได้ไปลองนะคะเส้นซองขอชุดใหญ่แน่เพราะว่าต้นทุนมันสูงนะคะคือจังที่บอกหลอดหนึ่งนี้นะคะจำหน่ายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากทดลองแบบฟรีๆนะคะหนูขอเซตใหญ่นะคะผู้ใดสั่งนะคะแปดกระปุกขึ้นไปเด้อคุณพ่อคุณแม่ก็คือยอดสั่ง สองพัน บาทขึ้นไปนะคะหนูจะแถมไปให้ฟรีๆเลยนะคะแล้วก็กันแดดนะคะสั่งมาเพิ่มแล้วค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะกันแดดหนูสั่งมาเพิ่มแล้วนะคะกันแดดกระปุกละสองศูนย์ศูนย์นะคะใครสนใจกันแดดผสมรองพื้น เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกก็มีให้เหมือนกันค่ะคุณพ่อคุณแม่เลือกได้นะคะว่าอยากได้แถมเซรั่มหรือว่าอยากได้แถมกันแดดนะคะหรือถ้ามียอดสั่งซื้อแบบล็อตใหญ่แห้งอาจจะแถมไปทั้งสองเลยนะคะต้นทุนมีแต่ว่าถ้าใครที่อ่าเป็นลูกค้าประจำแล้วสั่งล็อตใหญ่นะคะก็คือหนูก็จะแถมไปให้เลยไปลองใส่กันนะคะเพราะว่าใช้ดีเหมือนกันสำหรับกันแดดเนาะผสมรองพื้นหน่อยๆนะคะบอเฮ็ดให้หนาวอกแต่จะทำให้หน้าดูขาวใสขึ้น หนึ่งถึงสอง ระดับนะคะถ้านี่ปุ๊บนี่จูนพูนโหลดคุณพ่อคุณแม่เออหมายความว่าอย่างตีน้ำมันขาวสดีเป่งปังมีน้ำมีนวลว่าสั่นอ่ะสำหรับใครสนใจกะช่องทางการติดต่อสอบถามกันตามนี้ค่ะศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ นะคะเป็นเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ด้วยนะคะใครสนใจติดต่อมาสอบถามได้เลยนะคะโอ้ลืม ลืมโชว์ตัวเลข <laughs> อ้าวคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอค่ะขอโทษขออภัยหลายๆนะคะลืมแม้หนูนึกว่าเป็นหนูโชว์ไปแล้วนะคะนึกว่าเขียนตัวเลขแล้วโชว์แล้วนะคะขอโทษขออภัยหลายๆเด้ออ่านให้ฟังสองสามรอบอยู่ดอกเนาะถือว่าให้อภัยกันอยู่นะคะอ่ะแคปหน้าจอค่ะนะคะลองเอาไปพิจารณาเบิ่งตัวเลขแนวทางดีๆนะคะมีที่ดีที่เด็ดนะคะได้มาจากไซพออยู่ไซนะคะหนูก็ต้องเอามาแบ่งปันเอามาให้ เอฟ ซี แฟนช่องได้เบิ่งกันแน่นอนค่ะ อ่าไผมากกะฝากกดไลค์กดแชร์ถือใจกะซอยกดแชร์กันหลายๆ แล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันแน่นะคะว่าชื่นชอบบอนะคะ ในแนวทางแบบนี้ ดีบอมักบอนะคะที่เซียนส่องไปเห็นดีๆเด็ดๆมากกะฝากออกมานำเสนอคุณพ่อคุณแม่ชื่นชอบบอบอกพ่อให้เซียนส่องได้มีกำลังใจ หาที่ดีที่เด็ดมาฝากอีกแน่เด้อจ้า อ่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ชัดเจนแล้วนะคะ คลิปถัดไปนะคะ เดี๋ยวจะพาโทษสัมผัสนะคะ เอฟ ซี ปริศนานะคะ ว่างวดนี้เพิ่นจะมีตัวดีตัวเด็ดตัวใดเนาะเดี๋ยวไปฟังบทสัมภาษณ์พร้อมกันนะคะ แล้วก็มีแนวทางเลขวิ่งบนเลขวิ่งล่างนะคะ ที่ดีที่เด็ดมาอีกแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดแม้แต่คลิปเดียวเนาะสำหรับคลิปนี้เซียนส่องขอจบไว้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเฮาไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ